บัดนี้วันที่6มกราคมพศ2567 68าเป็นวันที่4ที่ข้าพระเจ้าในอภิชาติวายุขอถวายเสียงสวดสายายพระสตรพระปรีพุญน้มนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชา,าจ่ครุบาจย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพระเจ้าจงตั้งมันมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคัคคีพยัญชนะในบทสวดอย่างตัวน่งได้ทืเ ทที่หนึ่งบทสวดชุมหนึ่งเทวดาสมันตาจัก,กวาเลทรงอัจจะคันชนุเทวตาสัตตมังมลิราชาส,สุนันตุสักโมขะทังสักเคก,กามีจะลุเปคิรติขารตาเพจันตะบิเควิมานีที่เปละเคจะกามีตะลุวะน,คนควะคะหะนีเคหะวัตถุมหิเขเตกุมาจะยันตุเทวชะละทะละว,ะวิสเมยักขะภะ พันพระนาคาท e so, ิรตาสันติเกยังมฤวะรจนาสาทโวเมสุนันตุธรรมสวรรคารุอเยมพัทันตาธรรมสวรรคารุอเยมพัทันตาธรรมสวรรคารุอเยมพัทันตาบทที่สองบูชาพระรัตนไอยมีนาสกาลีนะพุทธังอภิพูชยามะมีนาสกาลีนะธรรมังอภิพูชยามะมีนาสกาลีนะสังฆังอภิพูชยามะ บทที่สบทกับพระรัตนตรัยอาลหังสมาสัมพุทโภพควาพุทธังพระคัันตังอภิวาทีมิสวาคาโตพควาตาธมโมธรรมังนามสามิสุปฏิปันโนพควโตสาวกส,าสังโฆสังฆนะมามิบทที่สบทสวดนักากาสิทธิภาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรหะทะนะปาทะพุทธังสระนังคัจฉามิธัมมังสระนังคัจฉามิสังฆังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิ ตุติยมปิสังคังสระนังขจามิตติยมปิพุทธังสระนังขจามิตติยมปิธรรมังสระนังขจามิตติยมปิสังคังสระนังขจามิบทที่หกบทสวดจัตสัจกะริยาคาถานาติเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวะลังเอเตนะสัจจวเชนะสุทิเมหุตุสาพะทานาติเมสระนังอัญญธรรมโมเมสระนังวะลัง เอเตนสะนสัจจวัเชนะสูธิเมหุวตุสัพพทานัตถิเมสารังอัญญังสังโฆเมสารังวังเอเตนสะนสัจจวัเชนะสูธิเมหุวตุสัพพทาบทที่เจ็ดพุทธานุนสติ อิติปิโสภควาอระหังสมาสมุโทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตะโลปุริสสะธรรมะสารติสทัทธาเทวมนุสานังพุโทโธภควาติบทที่8ธรรมนุสติสวาคาโตภควตาธรรมโรมธรรมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสิโกโอปะนาิโกปัจจตังเวทิตาภูวินโยหิติบทบทีท่9สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาทิทางจตาริปุริสายุคานิอัตถุริสาบุคะลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักกินเนโยอัญชลีกะละเนโยอนุตตรังปุญญาขีตังโลกัสาติ บทที่สิบัตนะสูตรยานีทะพูตานิสมาคตานิปุม,มานิวายานิวะอัตติลิขีสัพเพวัตพูตาสุมาณาพระวันจุอะโทปิจักจิตจักจุนันตุภาสิตังสั <c oughs> ตตสมาหิพูตานิสามีทะสัพเพเมตังกะโลทะมานุสั si ya pa chai ya te wa cha lần to cha lần ha lan ti ye pa ling tat sama hi ni lakha tha pa pa mat yang kin chi bit tang wa hu lang wa sa che su wa wa yang la nang pa ni tang อธิมปิพุทเทรตนังปานิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหตุขะยังวิลาคังอมะตังปานิตังยะมะทัมมาคาสักกะยะมุนีสัม,มมาหิโตเนเตธัมเมนะสัมถิกินจิอิทัมปิธัมเมรตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธ ท่าเศษโธปรดีวันนายีสุจิตสมาธิมานันทะนิกันยะมาหุสมาธินาเตนะสะโมนะวัชติอิรัมปิรรมเมระตังปัญจังเอเตนะสจเจนะสุวัตถิโหตุเยบุคลาอัตธตธะตังปะสัาอาจารย์จตาริเอเตนะยุคาหิ โหติเอตักขิเนยายาสุขข,ขตาสาวกาเอเตสุทินาณนะนิมหะพระลานิอิธรรมปิสังขีรัตนังปานิตังเอเตนัสาเจนะวะสุวัติโหตุเยสุปะยุตาะมะมะนะสาตับหีนะดิกานิโน โคตะมะสาสะนิพิเตปัติปัต,ปตามอะมะตังวิไคหะรัตถะโมทานิพพิติงพุนชะมามาจิตัมปิสังเครตนังปัิตังเอเตนะสจเจนะวัตถุทิหงุตยะทินทะนีโลปัตฐะวิงสิโตสิ สิยาจะจุมพิวาเตพิอสัมปะอัมปะโยจะโทปะมังสัปปะปุริสังวะทามิโยอริยัสัจจานิอเวจปัสติอิทัมปิสังเครัตานังปนิตังเอเตนะสัเจนะสุวัติหงตุเยอะอ ลิยะสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีปะปัญเยนะสุเทสิตานิจินจาปิเตหหติสุปปปะมัตตานะเตภะวังอัตมะมาติยันติอิทัมปิสังเรัตะนังปนิตังเอเตนะสจเจนะสุวัติหงตุสหาวัสสะ สัมมะสัมปะทายะตะยะสุธรรมาจะหิตาวะัพะวันติสก,กายะทิติวิจิจิตชะ,ะสิตจัจิศีลัพะพังวาปิยะตัตถากินจิจตูหะปายาหิปายะหิจวิปะมุตโตจะจาภิฐานานิ อภัมโพกาตุงอิรัมปิสังคีรัตนังปนิตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกม,มังกะโรติปาปะกังกาเย,ยนะวาจายุทะเจตสาวายอภะโสตัสสะปริจัตทายะอภัพตพาท,ทิตัปะตัตะะวุตะ อิรัมปิสังเีรัตนังปาิตังเอเตนะสะเจสุวัติิโมตุวัณปะคุมเพยะถาพุทศัตคัตเชคิมหานะมาเสปะทะมัสสะมิงคิมเฮตะถูป,ปะมังธรรมวัลังเทสะยินิานพานะคาม มิงปะนะมึงหิตายะทิมปิพุทเรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติฮโณตุกะโลวิวิวะรัญยุวะระโถวะลาหะโลอนุตตโลธรรมะวะรังเออะเทสะยิอะทิมปิพุทเรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติฮโณตุขีรังปะบุ ลานางังนวังนัตถิจำพระวังวิราตาัตตะจิตายะติเกพระวัสสมิงเตขีนาพีชาอวิลุหิฉันทามิพันติทีลายะทายัมปะทีโปอิธรรมปิสังเคราตานาปนิตงเอเตนสัสเจสุวัทวตทีโหตุยานีทะผูตานิ จะมาคะตานิกุมมานิวายานิวะอัตถะริเคัตถาคตังเทวมนุษย์สปูชิตังพุทธังนะมานมัสสามะสุวัติโหตุยานิทะภูตานิจะมาคาตานิภุมมานิวายานยานิวะัต รตรลิขีตัทาคตังเทวมนุสสปูชิตังทำม,มังนมัสมะสุวัติโหตุยานีทะภูาะาตานิจะมาคตานิปุมมานิวายานิวะอันตระลิขีอัตธะคตังเทวมนุสสปูชิตังสังขังนังนมัสามะสุวัติโหตุ บทที่ I, ana, ah, สิบเอ็ดอายนะภิะปะริสัพพระโลกะวินิมตโตสัพระสันตาปะวัชิโตสัพระเวรละมะติกันโตนิพุตโตจับตุวังพระวังสับพีติโยวิรชนตุสัพระโลโควินัสตุมาเตภพวั วันตะลาโยสุขีที่ขายุโกเพราะวะอภิวาทนาเสลีสนิสะนิจ,จังวุฒาประชาอิโนโอจตารูตธรรมาวันติอายุวันน้อยสุรังพระหลัง